ในนามของกอรมน <laughs> แล้วก็สถาบันพลังจิตตานุภาพศูนย์สามสองวัดโพธิสมภรณ์กราบขอโอกาสกราบถวายสักการะในวันปีใหม่ค่ะเรียนเชิญเรากล่าวนโมแล้วก็บทอาจาริเยปมาเทนะนะคะหนึ่งสองสาม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
บอกไม่จ้าหนึ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัม ทวารกเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารกเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารกเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
สา
สาธุ
เชิญเลยค่ะ
ผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพ แล้วก็คณะอาจารย์ทุกท่านนักศึกษาทุกคน ที่ได้มาแสดงออกในการมาถวายสักการะในวันปีใหม่ วันปีใหม่นั้น <coughs> มันก็คือปีไหนๆก็มีปีใหม่แล้วก็เรียกกันปกติ ตามสมมุติของโลก แต่ที่จะให้โอวาทไปใน วันปีใหม่ที่ผ่านมาก็มีแค่สามวันทวนนิดหนึ่งเราเป็นนักธรรมะอยู่แล้วก็คงไม่ต้องพูดเยอะ <coughs> เพราะว่าแต่ละท่านมีความรู้ความสามารถ วันมีแค่สามวันนะเมื่อวานเนี่ยคือวันอดีต แล้ววันนี้คือปัจจุบัน ซึ่งไม่อีกกี่ชั่วโมงมันก็จะเป็น เป็นอดีตละ แล้วก็ วันที่ยังไม่มาถึงพรุ่งนี้หลังเที่ยงคืนไปก็เรียกว่าอนาคต เพราะฉะนั้นมีแค่อดีตปัจจุบันอนาคต เมื่ออดีตดี เอ่อหมายว่าเมื่อปัจจุบันนี้ดี อนาคตพรุ่งนี้มันก็ดี แล้ววันนี้วันนี้ขณะนี้มันเป็นวันปัจจุบัน แล้วถ้าเป็นพรุ่งนี้ไปอันนี้ก็เป็นอนาเป็นอดีตไป เพราะฉะนั้นมีแค่สามนี่ อดีตอนาคต ปัจจุบันที่เราเรียงกัน แต่ที่จริงแล้วก็คือ ปัจจุบันก่อน ย้อนหลังจากปัจจุบันไปเนี่ย มันก็คือที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ย มันก็เป็นอดีตไปละ แต่พรุ่งนี้ก็คืออนาคต มีอยู่แค่เนี้ย ส่วนปีใหม่ปีหน้าวันที่หนึ่งธันวาปีหน้าก็บอกว่าปีใหม่อีกแล้วหกเก้าเนี่ย แต่ที่จริงมันในชีวิตเรามีอยู่แค่นี้ มันก็คือไตรลักษณ์นั่นเอง อ่าสรุปของพระพุทธเจ้าแล้วคือไตรลักษณ์ ไตรก็มีสามลักษณะมีสามอย่าง ไตรลักษณ์คืออะไรบ้างใครตอบไม่ได้ยกมือขึ้นหน่อยดิ เออมันต้องพูดถึงนั่นคือไตรลักษณ์ เออขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือ สามวันนี้แหละที่จะมาบอกเนี่ยก็คือมีมีอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้น เราอยู่กับโลกสมมุติเราก็ตามสมมุติแต่ตามด้วยสติ ตามด้วยสติสัมปชัญญะของตัวเองคือให้มีสติระลึกได้สัมปชัญญะรู้ตัว เรียกว่าจะทำดีทำชั่ว เราเป็นใคร แล้วก็ ให้นึกถึงว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ย เราได้มาด้วยความ เผอิญไม่ใช่บังเอิญไม่ใช่ได้มาด้วยบุญบารมีที่เราได้เคยทำมาในอดีตชาติ มาถึงปัจจุบันเกิดมาเป็นคนเนี่ย จะต้องรักษาบุญนี้ต่อ อย่าใช้ให้หมด ถ้าใช้ให้หมดอนาคตก็คือสัมปรายภพ ไม่รู้จะไปอยู่ไหนแล้ว นั่นนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนท่านทั้งหลายว่าท่านที่เป็นนักปฏิบัติธรรมเอาเข้ามาทางโน้นมีท่านที่เป็นนักปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเนี่ย มีอยู่แค่นี้ สามวันที่จะมาพูดมันก็เข้ากับไตรลักษณ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอยู่แค่นี้เลยเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายมาเนี่ย ก็ด้วยความหวังดี มีเมตตาจิตต่อกันมีเมตตาต่อกันเพื่อที่จะมา ตามประเพณีแต่ทั้งหมดทั้งปวงนั้นน่ะ มันอยู่ที่ตัวเรา ท่านทั้งหลายเรียนธรรมะมาแล้วอยู่มันอยู่ที่ตัวเรา เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตาม ที่อวยพรให้อาตมา ก็ขอให้สิ่งนั้นต้องย้อนตอบย้อนสนองกับท่านทั้งหลาย เพราะอะไรเพราะพรนั้นก็คือความปรารถนาดี ให้กันไม่ได้ แต่ด้วยความปรารถนาดีเปล่งออกมาจากวาจาและใจ แต่ถ้าอยากได้ทีเนี้ยมันต้องทำเอง เพราะพรแปลว่าประเสริฐแปลว่าเลิศ ขอกันไม่ได้ให้กันไม่ได้ ให้แต่กำลังใจ เพราะฉะนั้นการอำนวยพรเนี่ยก็คือให้กำลังใจให้กำลังใจว่าอย่าท้อนะ ความดียังไม่เกิดก็อย่าท้อให้รีบทำความดีต่อ อย่าไปมองคนอื่นว่าเขาทำเลวอยู่ทำไม กรรมไม่ไม่มันไม่สนองเขา มันก็ยังไม่ถึงผลของเขาไง ผลเราก็ยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นอย่าท้อ แล้วก็ห้ามถอย เออ ให้ คิดซะว่าวันหนึ่ง จะต้องถึงของเราเมื่อเราปลูก ผลสิ่งใดแล้ว เมื่อเราปลูกต้นใดแล้วผลก็ต้องต้องออกมาตามที่เราปลูกต้นนั้นๆนั้นบุญที่เราทำเนี่ยก็คือที่เรา รดน้ำคือทำบุญอยู่เนืองนิดทำบุญทำกุศลอยู่เนืองนิดนั่นแหละแล้วต่อไปมันผลิดอกออกผลมันก็เป็นของเรา แล้วก็เป็นสิ่งนั้นจริงๆแล้วทำชั่วล่ะ ชั่วก็เช่นเดียวกันแม้ความชั่วมันยังไม่ให้ผลก็อย่าประมาทอย่าชะล่าใจ วันหนึ่งความชั่วมันมาถึง เราก็จะบอกว่าเออเสียดาย นะเพราะฉะนั้นก็ฝากสั้นๆแค่นี้แหละเพราะว่าพูดมากกว่านี้เดี๋ยวจะไอ เออเดี๋ยวจะไปรบยู
สาธุ
โยม หวยเพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้ เราอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และด้วยอำนาจแห่งบุญบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดโพธิสมภรมีพระพุทธรัศมีเป็นต้นเป็นประธาน และด้วยอำนาจแห่งบุญบารมีของบุรพาจารย์มีองค์หลวงปู่ธรรมเจดีย์จูมพันธุโล หลวงปู่จันศรีจันททีโปและครูบาอาจารย์ ที่อยู่ในวัดโพธิสมภรทุกท่านทุก รูปทุกนามนั้น จงรวมเป็นตบะเป็นเดชะหนุนนำให้ทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติมีความสุขความร่มเย็นภายใต้ร่มเงาแห่งบวรพุทธศาสนาทุกๆท่านเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ขอขอให้เรากล่าวคำว่าขอให้พระอาจารย์สุขภาพแข็งแรงสามครั้งดังๆค่ะหนึ่งสองสาม
ขอให้พระอาจารย์สุขภาพแข็งแรง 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 สาธุ สาธุ